ผมมีผู้ติดตาม TikTok สองแสนแปดหมื่น คน คุณมาฟังผมทำไม <laughs> หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเควิน เควินพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร ผมบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ล่าสุดมีคนถามผมว่าเควิน พี่อยากออกมาให้ความรู้คน แต่พี่กลัวว่าถ้ามีคนรู้เยอะกว่าพี่จะทำยังไงดี ผมจะบอกคุณว่าเนี่ยทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะถ้ามีคนที่มี follower ใน TikTok ล้านหนึ่งแล้วเขามาบอกว่าสิ่งที่ผมสอนมันผิดล่ะ จะว่ายังไง ประเด็นที่ผมต้องการจะบอกคุณนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเรียนภาษามา มันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะออกมาให้ความรู้คนหรือไม่ออกมาให้ แต่มันสำคัญที่ว่าคุณมีวิธีการพูดเกี่ยวกับความรู้ที่คนออกมาให้คนยังไงคำที่ผมแนะนำให้คุณใช้เวลาคุณจะมาให้ความรู้คนคือบอกคนว่านี่มาจากประสบการณ์ของคุณเท่านั้นเท่านี้ และทุกอย่างมันจะจบไปเลย ถ้าใครก็ตามที่เขารู้มากกว่าคุณ เขาจะได้รู้ว่าโอเค เออว่ะเรารู้มากกว่าคนนี้เราไม่ต้องฟัง แต่แน่นอนมันจะมีคนรู้น้อยกว่าคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่านี่คือประสบการณ์ของคุณ คนเถียงไม่ได้นะ สมมติผมบอกว่าเนี่ยผมสร้างคนตาม TikTok หลักแสนมาประสบการณ์ผมเป็นแบบนี้ ถ้าใครก็ตามมาบอกว่าผิดอ้าวแล้วผมพูดจากประสบการณ์ผมอะเพราะฉะนั้นสมมติว่าวันนี้เนี่ยคุณมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโยคะ คุณก็บอกว่าประสบการณ์คุณอะคุณคิดว่าความรู้เป็นแบบนี้ จบนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้บอกคนว่ามันมาจากประสบการณ์ของคุณ และประสบการณ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะมากสำหรับใครบางคน มันอาจจะน้อยสำหรับใครบางคน ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยที่สุดมันมาจากตัวตนของคุณ